นี่ค่ะ น้ำขึ้นจริงๆด้วยโอ้ท่วมไอ้ตรงเสาที่เขาทำไว้เลยอ่ะ อู้หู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  อู้งามเบาๆด้วยงาม
คิดดู เสาที่เขาทำไว้ตรงนั้น มันจะท่วม เสา
กินน้ำก่อนวาดกินน้ำก่อน
ที่เขาทำแนวที่เขาจะขุดแล้วก็ลอกไอ้เขาเรียกอะไรเขาจะใส่เครื่องมือเขาจะ ท่วม มาเปิดเตะ ต้องหาวิตามิน กินด้วย ขอบคุณครับเที่ยวไหนครับ มาเที่ยวน้ำมูลครับนี้น้ำขึ้นครับน้ำขึ้นมาเดี๋ยวผมให้
นี่ น้ำขึ้นจริงๆนะคะโอ้
ตาน้อยเจ้าอย่าพาแม่วาดเดินลายคลองไปขอบอยู่
ดูนะคะ
ก็ไม่ต้องเดินนะครับแต่เราไม่ได้ให้เดินแบบ
ฮะ ที่ขัด
เจอแบบ ต้องให้เดิน
โอ้ขนาดแค่ตรงนี้งามอย่าลงไปงาม
ลงไปเลยไม่ได้แล้วนั่นแหละ
<laughs> เออเหยียบหลังเลย
คุณโฮมแม่บุญโฮมสวัสดีครับผมคุณใหม่ลุงลาย ครับผม หอบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตัวเดียวก็แย่แล้วนี่ต่อยตั้ง4 ตัว
หากลางเลนเลยป่ะ
ของราคาเป็นเงิน ครับ
เอ้ยเอ้ยงามตาเหลือกเลย
ประกาศ
น้ำลึกน้ำลึกบ่ละเอ้ยอะไรเอ้ยน้ำลึก น้ำลึกบ่ เอามาให้พี่เสียถูเร็วพี่เสียเอาทรายถูหน่อยเร็ว
หนาว
<laughs> เอาจับเกาะเกาะเกาะหลังไม่วาดเกาะหลังไม่วาดเอา เกาะหลังไม่วาดเอ้ยมุดแล้วมุดแล้ว เอ้ย
ลึกแล้วนั่น
ลึกแล้วนะลูกลึกแล้วนะวาดมาทางนี้วาดพาลูกมาทางนี้ โอ้ยโอ้ยงามโชคเอ้ยงามเอ้ยงามมาทางนี้งามงามลึกด้วยค่ะเร็ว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 เอาว่ายมาว่ายมาว่ายมาโอ้งามโชคมุดใหญ่เลยอืออือ อืออือ เป็นปลาพยูนเลย
เว
เอาลง
เอานอนลงนอนลงตรงนี้พอแม่วาดพอ น้ำลึก
เฮ้ย
เฮ้ย นี่นี่นี่พี่บอกเน่เน่เน่ น้ำลึกแห้งน้ำลึกแห้ง น้ำลึกนะคะแม่แม่ค่ะน้ำขึ้น เพราะว่าฝนตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
2-3 วันเมื่อกี้เนาะ <laughs> จะเหยียบพี่เวียแล้ว จะขึ้นเหยียบพี่เวียแล้ว
อ้าวตรงนี้เราขึ้นแล้วครับ
โอ้ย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  โอ้ยขึ้นเกาะ
นี่ดิมันไปนู่น
นี่เด็ก
ขึ้นเกาะข้างหน้าแม่แล้ว
เราก็จะ ลงไปอาบน้ำกับน้องช้าง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเวียเกาะดีๆเด้อเวีย เกาะดีๆเด้อน้ำลึกน้ำโอ้นั่น
ลง ทำไม
อุ้ย อุ้ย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 
แล้วก็จะลงไปนะครับทุกคน มันไปลึก นี่ ระวังนะครับ มันลอยขึ้นมา ลงไปอาบน้ำนะครับทุกคน
เป้เล่นตรงนี้เป้ลึกเป้
ถึงใจครับถึงใจเขาครับ ถึงใจครับ
เอางามเอ้ยงามคือไปไกลแท่นั้น ฮะ
เขาไปเช็คดูครับผม ไปเช็คดูเส้นทางที่เขาจะข้ามไป ฝั่ง
ดูพี่เวีย
ชวีดากองครับผม
สร้างบ่มีหัวบ่เวีย
เราจะบุกแม่น้ำสโตแล้วครับตอนนี้ทุกคน
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถือใจเขาคักตัวเนาะ
มัน
อาบแต่น้ำสระวันนี้มาอาบน้ำมูล
เป็น
<laughs> พี่เวียบอกเสียวเสียว
ฝนครับ มันเป็นฝนที่ตกมา
พี่เวียกระโดดมาหาแม่วาดเลย
ในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมาแล้วเขาก็แบบระบายน้ำ
เนี่ยน้ำขึ้นเลยนะคะ น้ำขึ้นนะคะ ก็เมื่อกี้ฝนตก2-3 วันเนาะเขาก็น่าจะปล่อยน้ำลงมานะคะน้ำขึ้นเลย
โอ้บรรยากาศดีมากเลย ปกติตรงนี้น้ำมันจะประมาณเอวครับประมาณเอว
พี่เขาพากัน
แต่ตอนนี้ครับอยู่ที่ อกแล้วครับผมจะท่วม หัวนมแล้ว แล้วก็ตอนนี้ท่วมรักแร้แล้วครับผม ตอนนี้เราลงมาที่ อยู่ประมาณคอครับทุกคน เช็ดมือก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวนี่ทุกคนดูน้ำอยู่ประมาณคอของผมแล้ว นี่ครับน้ำท่วม น้ำลึกมากครับตรงนี้
แต่ว่ามันก็ลึก
เราจะ
โอ้ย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  ดูค่ะ เอางามโชคมาแล้วงามโชคลอยน้ำมาแล้ว
มันไปแล้ว
งามโชคลอยน้ำมาแล้ว งามโชคลอยน้ำมาแล้ว
โอ้ยใครมาข้างหลัง
<laughs> งามโชคลอยน้ำมาแล้ว
มาลงมา
งามโชคลอยน้ำมาแล้วลอยน้ำมาหาพ่อ
มาถูหน้าก่อนมาถูหน้าก่อน มาถูหน้าก่อน เอานั่นมาให้เล่นหน่อย มานี่มานี่ มานี่มาถูหน้าก่อน มา โอ้ มาถูหน้าก่อน บอกว่ามาถูหน้า
โอ้ยวัวเด้อวัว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  วัวมาแล้วค่ะวัวมาแล้ว <laughs> วัวมาแล้ว เป้ขึ้นมาวัวมาวัวมา
นี่
เอาวัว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 
มาพอถูหน้าก่อน
วัววิ่งมาแล้ว เป้ระวัง วัวมากินน้ำอ้าวน้องวัวมากินน้ำนะคะตอนนี้
ล้างหน้า
อ้าวดูน้องช้างสิ
ตาก่อนที่ไม่หล่อลูกเดี๋ยวไม่หล่อ
น้องช้างเป็นไง
มาอาบน้ำมูลทั้งทีต้อง หล่อๆนะลูกนะ
ให้น้ำแรงจริง
โอ้ย
วัวก็ไม่กลัวช้างนะเป๊ะ ขึ้นไปแล้ว ไปแล้ว
ไปกิ้งเล่นแล้วนะ
ไปกลิ้งดินทรายแล้วทีนี้เอาแล้ว
เอา
นี่
รอโอกาสนี้มานานแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
รอนานแล้วไม่ได้มาสักที
ไปแล้วค่ะไปแล้ว
<laughs> เล่นใหญ่เลย
ไปแล้วค่ะ
โอ้
เอ้ยล้ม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 ลื่นลื่นลื่น
น้ำตายเลย
ลื่นโอมุดมุดโอมุดเข้าป่าอีก <laughs> มุดเข้าป่าอีก <laughs> โอ้ มาแล้ว
ค่ะพ่อ
ดูเหมือนจะไปจัดบัวเขาครับ
ดูค่ะจะมาหาวัวด้วยนี่
จะไปจัดบัวเขาครับ
จะมาหาวัวด้วยนี่เนี่ยวัวกินน้ำอยู่
ครับดูสิครับ
วัวกินน้ำอยู่นะคะตอนนี้
มาสิบัวบัวจ๋า
<laughs> วัวกินน้ำอยู่นะ แล้วพี่งามล่ะ
บัวมาเล่นเพื่อนหน่อยบัว
พี่งามว่าไง พี่งามว่า
โอ้โห มาตกน้ำเสร็จเลยครับบัวมาเล่นเพื่อนหน่อย
ตีน้ำ
มาสิ มาสิเอ้าเอ้าเอ้าบัวบัว
เอาไง
กลัววัว
บัวใจบัวใจบัวใจ
กลัววัว
โอ้ยเปียกกล้องหมดเลย
ไปแล้วค่ะ
เปียกกล้องหมดเลยครับ สักบดิสักบดิสักบดิ
สวยมาก
สักบดิ
วัวจะกลับบ้านแล้ว อู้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 ดูพี่งามอู้ อู้ อู้พี่งามอู้
เล่นน้ำเหมือน พญานาคเลยครับ อันนี้ไม่ใช่พญานาคครับเป็นพญาโชคครับผม
<laughs> อาจจะกลับบ้านไหมนี่ จะกลับบ้านไหม วัวก็มองดูช้างอาบน้ำ ไม่ยอมกลับเรากลับพร้อมช้างบ่ ดูค่ะ ส่งแม่ลูก วัวไม่เคยเห็นช้างอาบน้ำเนาะ ไปไหนหนูไปไหน ไปแล้วค่ะไปแล้วไปคนเดียวด้วย ไปแล้ว โอ้ระวังเด้อระวังเด้อน้ำขึ้นด้วย
ไปคนเดียวเด้อ
<laughs>
คือเอ้ยพี่หลอกเอ้ยพี่หลอกมาทำไม เอามาทำไมมาทำไม
นู่นค่ะไปคนเดียวแล้ว
มาดิ อยู่คนเดียวแล้ว
แม่ไปแล้วเด้อนั่นแม่ไปแล้ว
รอด้วยแม่รอด้วย
วิ่งตามแม่แล้ววิ่งตามแม่แล้ว
สปีดโบ๊ทครับ
<laughs> วิ่งตามแม่แล้ว
สปีดโบ๊ทครับ
อุ้ย แม่รอหนูด้วยบ่ เอ้ยหูกลางมาเลย หูกลางมาเลยบ่ลูก อะ เอ้ย ไม่ว่ากินหญ้าขึ้นกินหญ้ารอให้ลูกเล่นน้ำก่อน ให้ลูกเล่นก่อน อือหืออือหืออือหือ
ขุดดินก่อน
อือหือดูค่ะ ดูค่ะแม่แม่ค่ะ ดูลูกชายสุดฟินค่ะวันนี้ โอ้โหโอ้โห
โอ้ยช้างสองสี
ปะแป้งแล้วตอนนี้ชุบแป้งทอดเรียบร้อยข้างหนึ่งค่ะ เป็นช้างเผือกแล้วข้างหนึ่งนะคะเหลืออีกข้าง
ข้างหนึ่งขออีกข้างหนึ่งเอา
อีกข้างหนึ่ง เฮ้ย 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 เอ้ยเอ้ยกลิ้งอีกข้างแล้ว
มันต้องให้มันขึ้นไปข้างบนครับแล้วก็สไลด์ลงมาเนาะ
กลิ้งอีกข้างแล้วเอา กลิ้งอีกข้างแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยดูหน้าสิ
นั่นแหละขึ้นไปข้างบนก็สไลด์ลงมา
ดูหน้าสิโอ้ยดูหน้างามโชคค่ะ ดู อ้วนสุดฟินค่ะ โอ้ถูกใจงามโชคมากๆเลยนะคะคุณแม่ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้กับงามโชค Family กันด้วยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆของเรากันได้เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปและไลฟ์ใหม่ๆของงามโชค Family นะครับสวัสดีครับ